นี่คือบรรยากาศยามเช้าก่อนที่จะเริ่มต้นพิธีงานมงคลสมรสของคู่บ่าวสาวแต่ละคู่นะคะ พิธีกรงานแต่งงานมืออาชีพจะต้องมาถึงก่อนงานนะคะ อย่างน้อย หนึ่ง ชั่วโมง ขณะนี้เป็นเวลา หกนาฬิกา พิธีสงฆ์จะเริ่มต้นในเวลา เจ็ดนาฬิกา นั่นก็หมายความว่าเรามาทำความเข้าใจนะคะกับหัวใจตัวเองก่อนด้วยนะคะ คือเตรียมความพร้อม มีสิ่งใดที่ทางพิธีกรสามารถจะช่วยเหลือได้ หรือแนะนำได้ในสิ่งที่อาจจะยังไม่ครบถ้วนนั้น ในภาคเช้าก่อนจะเริ่มงาน เราก็จะได้ช่วยเขาดูได้นะคะ แต่หลังจากที่พิธีการหรืองานเริ่มแล้วนะคะ ทุกอย่างในวันนี้สมบูรณ์ perfect ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเรื่องใดๆก็ตามเราทำแค่สองเรื่อง พูดในสิ่งที่ดีอะไรไม่ดีไม่พูด พูดในสิ่งที่มีอะไรไม่มี ก็จะไม่พูดถึง ดังนั้นก่อนเวลาเริ่มงาน พิธีกรงานแต่งงานมืออาชีพ ต้องมาดูว่ามีอะไร